สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนภาษานะครับของ Baofeng UV5R3 เป็นตัวนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับ เครื่องนี้นะครับรองรับ 2 ภาษานะครับ ภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับเดี๋ยวมันเป็นภาษา ตอนนี้มันเป็นภาษาจีนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับปึ๊บ
频率模式。
มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าเมนูมันก็
菜单设置。
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นภาษาจีนนะครับถ้าท่านได้ภาษาจีนอยู่แล้วก็โอเคนะครับ แต่ถ้าท่านภาษาจีนไม่ได้นะครับแนะนำให้ท่านเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับวิธีเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษมันก็ไม่ยากนะครับ กดเมนูครับตัวนี้ครับเมนูปุ๊บ
菜单设置。
กดลูกศรขึ้นนะครับ ไปเมนูที่ 14 นะครับนี่ครับกดลูกศรขึ้นไปเมนูที่ 14 เมนู voice นี่เห็นไหมครับมันเป็นภาษาจีนอยู่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ
语言选择。
เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกค่านะครับนี่ครับมันจะมีอยู่ 2 ค่านะครับ ภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ปิดเสียงนะครับ ตัวนี้มีอยู่3ค่านะครับผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
มันก็จะบอกว่า confirm นะครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองปิดเครื่องแล้วเปิดดูใหม่นะครับปึ๊บ
Frequency mode.
เนี่ยครับกดเมนูก็
Menu.
เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านอยากจะปิดเสียงเลยนะครับ ปิดเสียงเลยก็ไปเมนูที่ 14 ครับหรือกด 14 นะครับ 14เอาใหม่นะกดเมนู 14 นะครับเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเมนู
Voice prompt.
อันนี้เป็นภาษาจีนนะครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนเราจะปิดนะครับ ทีนี้ให้ปิดเป็น off แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วได้ off แล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บเสร็จแล้วก็ลองปิดเครื่องแล้วเปิดดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ไม่มีเสียง กดเมนูก็ไม่มีเสียงเห็นไหมครับมี 3 ค่าให้เลือกใช้งานนะครับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะครับผมจะกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปเมนูที่14 เลยนะครับหรือกด 14 เมนู กดลูกศรขึ้นให้เป็นตัวนี้นะครับ English นี่ครับ เสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บ
Confirm.
ยืนยันนะครับ เสร็จแล้วกด exit ลงมา เห็นไหมครับปิดเครื่องเปิดเครื่องออกมาก็จะเป็น
Frequency mode.
นะครับ วิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ